จบเพลงโชว์งอบวนเปิดสำนวนหมอลำสังวาสอ่อนเมืองขอนแก่น ฝากมิตรรักทั่วแดนฝากแฟนๆทุกบ้านริมหานผู้อยู่คอย เสียงอีสานแม่นกน้อยกำลังปล่อยโตแสดง คำแปลงแปลงสมมุติซื้อเสียงอยู่ในเรื่อง เกิดอยู่อำเภอเขืองเมืองอุบลโนนสางทอง เลี้ยงลูกมาบ่มีพอแม่หักหอห่วงเผากำลังก้าวใหญ่เจริญ สูงขาวเย้าเจินเถินแม่เอิ้นซื้อว่าบุญนัก ซ่อมอาการย่านแต่ไปหลงมักลูกเท่าสาตาปีน ย่านไปหลงล้มลินนั่งท้องเขียวเที่ยวเว้าแง ลับตาเอื้อยกับแม่ไปนอนแต่แกนลึงต้องดึงเท้าให้เท้าคืน แม่คำแปงคิดไปเห็นภาคพื้นเข้ายืนเดมือขอ อยากบักย้อน้ำเขาตั้งแต่เขามีทอง อีบุญกองหวงใบแพงสิตายถึงหายดา แนวกินเต็มกะตาเสียวหมาหมามันเสียงไว้บ่ยอมให้บ่แบ่งปัน จากเหตุการณ์เท่านั้นฉันจำจือบ่เคยลืม มันยืมปื้มยืมลากะยาฟังบ่มีใด ตั้งแต่มันนอนไข่บ่พยายามบ่ถามข่าว สุมือนี่ลูกเป็นสาวเป็นบ่าวแม่โอเอาคิดพอทะนิ่งขอที่ปานมา ยามนี้อยู่ลาลาสิทำทาลองถามซ้ำบ่ทันไปใส่ อยากกู้ใจของเขา ทั้งพี่สาวคนเอื่อยก่อนสิออกไปนะให้พาน้องมาหาแม่ ย่านลูกเป็นสาวแก่หลายปัญหามาแลนปุ่มคำแป้งกลุ่ม แม่นทุกข์ใจ พี่น้องเอ้ย